รถเก็บมาฝากจาก nano ok ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งผู้ขายและผู้ซื้อคำเตือน อย่าโอนเงินทุกกรณีก่อนท่านจะเห็นเล่มและรถตัวจริงนะจ๊ะ รถเก็บมาฝากจาก nano ok นะจ๊ะ มาวันนี้เรามาพบกันอีกหนึ่ง อี พี นะครับ อี พี นี้นะครับมาพบกับเจ้า ISUZU มังกรทองนะครับ ตัวนี้เป็น ISUZU มังกรทองปี เก้าหก นะครับ ตัว SLX หน้าหนูนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวพิเศษนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ เกียร์ธรรมดานะครับ สีสันด้วยรวมนะครับ เรามาช่วยกันดูนะครับ เท่าที่ผมมองจากรูปนะครับ ถือว่าดีนะครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ กระบะหลังมีแม็ก liner ให้นะครับ พร้อมบรรทุกพร้อมใช้งานนะครับ มีล้อแม็กขอบ สิบเจ็ด ติดมาให้อย่างดีนะครับ เครื่องดี แคสซีดี แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ รถคันนี้ภาษี หกเจ็ด นะครับ ห้องเครื่องดูง่ายนะครับ เครื่องแห้งๆมองง่ายนะครับ อุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องนะครับ รถคันนี้นะครับ ห้องเครื่องค่อนข้างสวยเลยนะครับ แผ่นแดมกันร้อนก็ยังอยู่นะครับ สติกเกอร์ฝากระโปรงก็ยังอยู่นะครับ กระปุกพวงมาลัยนะครับ ก็คือเป็นกระปุกพวงมาลัยแท้นะครับ ตัวนี้ เอช พี วาย เอส แท้นะครับ ขานงขันหน้าเดิมนะครับ เม็ดองเม็ดอาร์คคมชัดนะครับ เครื่องดีนะครับ ฟันไม่ไหลนะครับ ไอไม่พ่นนะครับ รถคันนี้นะครับ แผ่นเพจเป็นแผ่นแผ่นเพจเดิมนะครับ หมุดดำนะครับ ตรงโซนหน้าถือว่าสวยนะครับ ไม่แตกไม่บวมนะครับ ภายในค่อนข้างสวยในรถคันนี้นะครับ เบาะยังเป็นเบาะกำมะหยี่เดิมนะครับ ไม่ขาดทั้งหน้าและหลังแคปนะครับ แผงประตูค่อนข้างดีนะครับ ก็อาจจะมีเหลืองบ้างนิดหน่อยนะครับ ตามอายุนะครับ ทุกอย่างว่ากันตามอายุนะครับ จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ แผงหลังคาค่อนข้างดีสะอาดดีนะครับ ก็ตามสภาพทุกอย่างว่ากันตามสภาพนะครับ ช่วงล่างพวกคัสทรงคัสซีถือว่าแห้งๆดีไม่มีพ่นนะครับ เลขคัสซีคมชัดนะครับ เอกสารพร้อมโอนนะครับ รถคันนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับ เจ้าของแจ้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เหมือนเดิมผมจะทิ้งเบอร์เจ้าของไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถโทรต่อรองโทรสอบถามสภาพกับเบื้องต้นก่อนได้ก่อนจะตัดสินใจออกเดินทางนะครับ รถคันนี้อยู่ที่จังหวัดราชบุรี นะครับ ก็แถวแถวตัวเมืองนะครับ เลยตัวเมืองออกไปไม่เยอะนะครับ แถววัดพิกุลทองนะครับ แล้วส่วนเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่ชอบคลิปแนวๆนี้ชี้เป้ารถแบบนี้แนะนำรถแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันเอาไว้เป็นกำลังใจให้กันนะครับ ทางเราก็จะมีรถมานำเสนออยู่เรื่อยๆนะครับสำหรับคันนี้เอาไว้เท่านี้นะครับกับ nano ok นะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ